าสวยงามนี่ปลาหางนกยุงก็ลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะปลาสองอัญยางหมากมาสวยงามนี่ปลาหางนกยุงก็ลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะปลาสองอัญยางหมากมาขอหยาดอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้องค่ะเข้มงายแห้งพี่น้องจ้าคุณสวยงามหม จ้าเนี่ยละจ้ะปลาสวยงามผักกันชมนี่พี่น้องจ๋าลายอยู่จ้ะสีส้มก็มีจ้ะพี่น้องปลาสดสีส้มก็มีจ้าสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ้ะพักคนสายตาชมพักเบรกพี่น้องจ๋าว่าอะไรมากมายมาชมพักเบรกเมื่อเบิ่งปลาสวยงามพี่น้องจ๋าปลาในอ่างเหมือนเดิมปลาสดจ้ะ ปลาสดปลาหาลูกอยู่คือเก่าเมื่อเดิมนี่ได้ปลาสวยงามพี่น้องจา๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีบผักบีบก็มาชมปลาหมูตะพัดซาทีนบานมองพัาเนี่ยจะเอาเปาะไอยเปะทองคายอ่องรอ,อ,งองเอ่งแรงนี่เอยปลาสวยงามพี่น้องจ๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีบผักบีบก็มาชมปลา ในต้นไอ้นี่มาไห่ไม่เพิ่ผเอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำเม่ได้คือกันจ้ะเอาไว้เพิ่นบังแดดบังอเนฟอกอากาศนี่เจ้าเนี่ยละจ้ะปลาสวยงามพากันชูมพี่น้องจ้ะลายอยู่จ้ะสีส้มกระมีจ้ะพี่น้องปลาสดสีส้มกระมีจ้ะปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้ะปลาสดสีในต้นเอ็นดีมาไห่ไม่เพิ่ผเอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำเม่ได้คือกันจ้ะ เอาไหว้เพื่อนบางเดดบางอเนกฟอกอากาศนี่ปลาสวยงามพี่น้องจ๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีบผักบีก็มาชมปลาย้อนลงไปเพื่อนคือเก่า,าเมื่อเดิมจะบางเดดย่างเดดหนอนๆกับสิใดตัวนี้แหละพี่น้องจ๋าเสียงรถกระไรหลายพี่น้องย่างเด็ดนอนห่กับสิใดตัวนี้แหละจ้ะบางเดดข้กงเบรกไม่เบิงปลาสวยงามพี่น้องจ๋าปลาในอ่างเหมือนเดิม ปไาสอดจ้ะปไาสอดประหารลกงยูคือเก่าเมื่อเดิมนี่ได้ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่น้องค่หากเขาเงาแห้งพี่น้องจอ้ะคุณสวยงามแบบหาประหารลกงยูก็เยอะแยะพี่น้องจ้ะคุณอะลุยไล่ลุยไล่อยู่จ้ะสีดำๆดมีตาหารลกงยูเมื่อเด้อพี่นอ้องปลาสวยงามจา้ะพักผ่อนสายตาหน้าจะพี่น้องจ้ะพักผ่อนสายตาช่วงพักอุตภสา,าทินบานมองพันเนี่ยจ้ะเอาเปาะไอเปะท้องคล้ายอ่องรองเอ่งแรงเนี่ยจ้ะ ขอยาดเอานี่ออกก่อนเด้อเรเห็นป่าพี่น้องหักเขาเน่าแห้งพี่น้องจ้ะพื่นสวยงามแบบย้อนลงไปเพิ่นคือเขาเมื่อเดิมจะบังแดดย่ามแดดนอนๆกับที่ใดต้นนี้แล้วพี่น้องจ้ะเสียงรถกระไล่ไหลพี่น้องย่ามแดดนอนๆกับที่ใดตัวนี้แล้วจ้ะบังแดดย้อนลงไปเพิ่นคือเขาเมื่อเดิมจะบังแดดย่ามแดดนอนๆกับที่ใดต้นนี้แล้วจ้ะเสียงรถกระไล่ไหลพี่น้องย่ามแดดนอนๆกับที่ใดตัวนี้แล้วจ้ะบังแดดอ่ะ สวยงามเดี๋พี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้ะเนาะพักคนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋าบ่กอะไรมากมายมาชมได้เดี๋ยวจะมืดเวลาพักเบรกพองทัดแบบรถไฟแล้วพี่น้องทำงานไอต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพื่นกันจ๋าไอต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ปทหารลงยุก็เยอะแยะพี่น้องจ๋าคุณอะรุ่นลายรุ่นลายย่จ้ะสีดำๆมีทหารลงยุกมืดเลยพี่น้องปลาสวยงามจากพักคนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ๋าพักคนสายตาช่วงพักเบรก สวยงามเลยพี่้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตานแล้วเนาะพักคนสายตาชมพักเบีรพี่้องจ๋าบออะไรมากมายมาชมขออนุญาตอานี้ออกก่อนเด้อม,ม่เห็นป่าพี่้องหักเขาเงาแห้งพี่องงอ้องจ๋าวสวยงามบ่ย้อนลงไปเพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบงังแดดยามแดดน,หหนอนๆกับิได้ดตัวนี้แล้วพี่้องจ๋าเสียงบถก็ะลายหลาพี่้องยามแดดนอนห่กับิได้ดตัวนี้ล่ะจาา้ะบังแดดอ่ะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ๊เนาะพักคนสายตาชมพักปีกพี่น้องจ๋าบออะไรมากมายมาชมมาสวยงามจ้ะต e ัวสีขาวนี่ประสดพี่น้องจ๋าประโซดสีอะเยอะแยะเลยไปกินเขากินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักคนสายตานล้กันเนาะพามาชมประโดหลายอยู่จ้ะมาสวยงามย้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ๊เนาะ พักคอนสายตาช่วงพักเบกพี่น้องจ้าว่าอ,อะไรมากมายมาชมมาดูเยอยะแยะเลยไปกินเขากินอาหารแล้วจะพี่น้องจ้าพักคอนสซยตาาํำกันเนาะพามาชมประสดหลายอยู่จ้ะประหารลงยุกเ็เยอะแยะพี่น้องจ้าคุณอะรวยหลายรุยหลายอยู่จ้ะสีดําดมีทหารลงยุกเมื่อเดียวพี่น้องปลาสวยงามจ้กพักคอนสซยตานั่นจ้ะพี่น้องจ้าพักคอนสซยตาช่วงพักเบร์ไปลวจ้ะบาย ในต้นไอหนีมาหายไม่ผลอ่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องค่อาๆจัดจำาม่อไดรคือกันจ้ะเอาไว้เิ่นบางแดดบางอัน้ฟอกอากาศนี่ปลาสวยงามนี่ปลาหามนุยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนุยุงก็เยอะปลาสดกับมีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะก็ต้องอียังหมากม่าใ้เพิินเป็นลมเป็นเง่าใ้เพิ่นเนาะฟอกอากาศในปลาลายเห้งพี่น้องปลาสวยงามนี่ปลาหามนุยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนุยุงก็เยอะปลาสดกับมี ประสดสีขาวประสดสีสมพี่น,อน้องจ้าเนาะต้นอัญยังหมากมาดขอนอหยาดอันนี้ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่น้องหักเขาเงาแห้งพี่นอ้นองจา้าคุณเจ้ยงามเริบ่บรือไปเลยจ้ะบายเดี๋ยวจะมืดเวลาพัากบีพองผ่านแบบรถไฟแล้วพี่น้องทำงานอต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพลินก็นจก้ะอต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้ปะปลาสดสีปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้านะปลาสองอัญยางหมากมาปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ้ะคุณหรือหลายหรือหลายอยู่จ้ะสีดำๆมีตาหางนกยูงเมื่อเดียวพี่น้องปลาสวยงามจัดพักผ่อนสายตาน้าจั้พี่น้องจ้ะพักผ่อนสายตาช่วงพักเล็ฟเลิฟไปแล้วจ้ะบาย เดี๋ยวจะเบิดเวลาภาคบีคงศ์พันแล้วไฟแล้วพี่น้องทำงานไอต,ต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพลินกันจะ้ะไอต,ต้นสลายไอ้ต,ต้นอันนี้กินอิ่มเนี่ยทองอปปอไอ้แปะอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะทองอปปอไอแปะภาษาอีสานอปปอไอแปะภาษา,า,าภาษาภาคกลางภาษาไทยว่าจะไหนพงพันกรบปรูดขึ้กันจะ้ะเยอะแยะเลยไปก,กินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพักพรเซตตาลำกันเนาะพามาชมประสบหลายอยู่จ้ะ ปลาสวยงามพี่น้องจ้ะเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีกผักบีบก็มาชมปลาอ่ะดูเยอะแยะเลยไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพักพรสยตานรำกันเนาะพามาชมปลาสดหลายอยู่จ้ะหมู่จะภาษาทีนบ้านพ่งพันเนี่ยจะเอาเปาะเอเปะทองคายอ่องรองเองแรงเงี้ยไหนต้นไอหนีมาหายไหมผลอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องพ่องพันก็จำเมื่อไหรคือกันจ้ะ เอาไว้เป็นบางเดดบางอดีสกอากาศนี่ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้าปลาสดสีขาวสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพกคนนสายตาไ้่ใช่เนาะพกคอนสายตาชมปลาปีกพี่น้องจ๋าว่าอะไรมากมายมาชมปลาสวยงามนี่ปลาหามนกยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนกยุงก็เยอะปลาสดกับมี่ปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ๋าเนาตองเอายงหมากไหม เดี๋ยวจะมืดเวลาพักเบีพองผ่านแบบล้วไฟแล้วพี่น้องทำงานออต้น,ตนสาหายย้อนลงไปเห็นเพิ่งกันจ้ะออต้น,ตนสาหายไอต้นอันนี้เยอะแยะเลยไปกินข้าวกินอาหารแล้วจะพี่น,ออน้องจ้ะพักอนสายตาลำกันเนาะพามาชมปลาสซนหลายอยู่จ้ะขออนุญาตอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่นอ้องเห็นหากเขาเง,งาเห้งพี่นอ้องจ้ะสวยงามแบบ มาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปผสดพี่น้องจ้ะปาผสดสีในต้นไอ้นี่มาให้ไม่พืชอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำเม่อไหรคือกันจ้ะเอาไว้เพิน่นบางแดดบางอันนี้ฟอกอากาศนี่ในเพิน่นเป็นลมเป็นเงาไอเพิ่นเนาะฟอกอากาศในปลาไร้แห้งพี่น้องจ้ะกินอิ่มเลี่ยทองอปเอไอแปะยู่จ้ะพี่น้องจ้ะทองอปเอไอแปะภาษาอีสานอ,เอเ้อปอไอแปะ ภาษาภาษาภาคกลางภาษาไทยหวานจะในพงพันกบรบเบรุคือกันจะ้ะปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยุงกรลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดกระกมีปลาสดสีขาปวปลาสดสีสมพี่น้องจะ้ะเนาะมาสองอัญมากมาอ่ะไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปเห็นพงพันเดอ้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจะ้ะขอบคุณที่มาเบิ่งป่าสวยงามน้ำกันคลิปนี้ทำนี่แหละจ้ะคลิปหนาพอกันไหมจะ้ะอ่ะไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปเห็นพงพันเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะ ขอบคุณที่มาเบิ่งป่าสวยงามน้ากันคลิปนี้ทำหนีหลือจ้ะคลิปหนาพอกันไหมจ้ะเดี๋ยวจะมืดเวลาพัากบีพองพันแล้วไฟแล้วพี่นอ้องทางานออต้นสาลายย้อนลงไปเห็นเพลินกันจ้ะออต้นสาลายไอต้นอันนี้ย้อนลงไปเห็นเพลินคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดียดหน่วๆกับสิไดต้นนี้แล้วพี่นอ้องงานเสียงรถกันละให,หลายพี่นอ้อยงยามแดียดหน่วๆกับสิไดตัวน,นี้